สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้วันดีนะคะ เป็นวันเปิดของช่อง Yingsri Channel วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปเที่ยว จังหวัดสมุทรสงคราม ก่อนจะถึงจังหวัดสมุทรสงคราม เราต้องแวะจังหวัดสมุทรสาครเสียก่อน เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนไปวัดกาหลงนะคะ ไปไหว้หลวงพ่อสุดกัน วันนี้เนื่องจากวัดกาหลงนะคะ มีการเปิดจองเหรียญองค์หลวงพ่อสุดนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปชมนะคะ ว่าคนเยอะขนาดไหน เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ
นี่ไงนั่งรอ แป๊บนึงนะยิงแป๊บนึง
ตอนนี้นะคะเราก็จะเข้ามาที่ไหว้กราบองค์หลวงพ่อกันนะคะ
มองไม่ชัด
แบบแบบ
เออ
ถ่ายไปจนถึงทางที่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ถึงยัง อีกหน่อย ไม่นิ่งเลยนะหญิง กูเนี่ย
วัดจุฬามณี เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศข้างในกัน เดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้พระกันนะคะ เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะ
ทำท่าหมุนไหม
อร่อยไหม
อร่อยมาก
อร่อยมาก
แกล้งไก่
แอนมึงแกล้งหมาอีกแล้วอ่ะ
ไหนหมานี่มันไก่
จะจิกกูไหม
<laughs> ไอติมค่ะ ไอติมไอเขาเรียกไอติมอะไรนะ ไอติมหมุน รถ
ไอติมหลอด
สีแดง ตอนนี้ฝนตกแล้วค่ะ
ถึงแล้วนะคะ ถึงแล้วตอนนี้เรามาแวะกินก๋วยเตี๋ยว หมูมะนาวแม่บุญมี เขาบอกว่าเจ้าแรกของประเทศไทย เดี๋ยวเราลองเข้าไปดู ที่นั่งเยอะมากนะ เอาจริงๆ
เออเออเออได้ เอา เส้น เส้นเล็กเส้นหมี่ก็มีเส้นใหญ่ค่ะมีน้ำแห้งเย็นตาโฟ
เอาบะหมี่เหลืองครับ
เอาบะเอาเป็น
คือกองทัพต้องเดินด้วยท้อง เกี๊ยว
อร่อย
อื
นี่
ม
ปุดๆไปเลยครับ
มันคือแบบ กรอบ อร่อย
อืม
กรอบ แล้วดูดูดูเตี๋ยว
ต้มยังอ่ะ ของมันได้น้อยอ่ะ
กุ้งนะ อยากจะบอกว่าดูกุ้ง
แล้วทำไมต้องใส่เสื้อเหมือนกัน
อื้อหื อความกัดกุ้งไม่ขาด นะ เดี๋ยวขอตัวกินก่อนนะคะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ถึงบ้านกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จบทริปสำหรับหนึ่งวันเดย์นะคะ ที่พาไปเที่ยวกันที่จังหวัดสมุทรสาครนะคะ วัดกาหลงและจังหวัดสมุทรสงคราม วัดจุฬามณี เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เรามาดูกันว่าเราจะไปที่ไหนกันดี แล้วเดี๋ยวเราเจอกันนะคะ คลิปต่อไป บ๊ายบาย